น่าจะเก็บเพชรไว้แน่เลย
มา ฮะ 2,000 อ่ะ
มีอยู่ 2,000
2,000นะเก็บไว้ไหมล่ะไม่เก็บไอ้เหี้ย
ดูซิอยากได้ใคร
โอ้โหเรามาดูกัน ฮะไม่สนใจเกมกากแบบนี้
ยี่ อะไรเนี่ย
เรามาดู
ยีได้ตั้ง5,000เลยเหรอยีน
เอ๋โอ้ย5,000โคตรน้อยนะ
เฮ้ยมีอันนั้นตู้อะไรอ่ะเอ้ยมีแจกสิบครั้งฟรีด้วย
อุ้ยก็ประมาณหลายครั้งอยู่ไม่เกิน100
สองใบ
ครั้งหรอกไอ้เหี้ย
แต่เป็นกลัวโนตมนะ
ตัวมิซากะไปก่อน ทำไมว่าตัวมันดีกว่าล่ะ
เอ ไอ้ก็เข้ามาเฮ้ยเล่นไรเนี่ย
เกินไปพี่เกินไป
เฮ้ย
กูอัดอย่างวะ โอ้โหดูดิดูดิ
โอ้ เฮ้ย
ไม่ดูไม่ดูไม่สนไม่สนใจไม่ได้หรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดู ดูดูดู
เกมกากน่าจะหลุด อุ้ย
เอาเอ้ยสามไอ้เหี้ย
3เลย อุ้ยต้องได้แล้วผมรักวัวอะไร
หายแล้วทะลุเลยเลิกเล่นไอ้เหี้ยรุนเลิกเล่น
เออเลิกเลยเลิกเลย
เฮ้ย
ลบรหัสทิ้ง
โอ้เริ่ม
โอ้เอ้ยอันนี้ดีสุดๆเลย
อะไรวะ เฮ้ยได้แล้วเนี่ย
หลุด
อ้าว นี่ เฮ้ยอันสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
ออกเอ้า
โอ้เอ้า ไปเอาหน้าตู้ตัวนี้แทน
อุ้ยอย่างน้อยก็ได้นะตัวคอลแลบนี่นานๆทีวีได้ที ปล่อย เฮ้ย
เฮ้ยแล้วเขาจะได้หรือไม่
ม่วงอีก เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ล้าง
เฮ้ย
ไม่เอาล้างนี่คือแบบยิ้มเลยนะ ล้างปะวะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ล้าง
ดีได้แล้วล้างล้าง
ชิวแล้ว อุ้ย คาซึสะโอ้โหเชี่ย ทั้งวันแน่เลยอ่ะโอ้ดูทรงแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่
เฮ้ย
ตัวแม่งโหดมากเลยนะ เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวฟรีมันแจกสองใบเหรอ
พอแล้ว พอแล้วเออพอแล้วผมอิ่มแล้ว
โอ้ยไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
เหี้ยเข็มชิบหายเลยโอ้
เก็บไอ้ควายไอ้ไอ้เลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าวสุก อู้
เหี้ย มึงจัง
เขาเกลียดกูไม่เข้ามาในเกมเปล่า ไอ้เหี้ยนี่เกลียดกูโดนมันโดนเกมนี้ด้วยเหรอไอ้เหี้ย ไอ้ควาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีตังค์เอาเลย
ไม่ได้ โอ้ โอ้โอเคเลย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเหี้ยเกลือจัด
เกลียดไม่ได้ ไปแม่งเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวเหี้ยอะไรวะ
ก็คิดว่าจะออกให้กูไหม
ดูดิเชี่ยมันคูณ3เหรียญดอกเปล่าวะ
คูณสามเกมไหมนี่
เชี่ย
เกม
เชี่ย กูบอกแล้วบัวไข่เกมกาก
สัตว์นี่เกมไม่งไม่ต่างกัน
เอ้ย นิเกตตัวละครเจ๋งกว่า
เหลียดก็ควายงั้นอ่ะ
<laughs>